สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ คุณครูจะมาสอนการใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ในระบบ Android นะครับ ในการใช้ Google Meet นะครับ แล้วก็ในการใช้ระบบการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ในเว็บไซต์ของโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับ นะครับ วิธีการมีดังต่อไปนี้นะครับ สิ่งแรกนะครับ ที่นักเรียนจำเป็นต้องมีก็คือ Google Meet นะครับแอปพลิเคชัน Google Meet นะครับ ให้นักเรียนทำการดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ไปที่ Play Store นะครับ กดเข้าไปในที่ Play Store นะครับ จากนั้นนะครับ ให้นักเรียนพิมพ์ค้นหานะครับ คำว่า Meet นะครับนะครับ M E E T นะครับจะเห็น นะครับไอคอน Google Meet ขึ้นมาครับ กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้น ให้นักเรียนนะครับทำการติดตั้งไปเลยครับ กดติดตั้งเลยนะครับ เมื่อนักเรียนกดติดตั้งแล้วรอสักครู่นะครับ ระบบกำลังดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็สเปคของโทรศัพท์ของนักเรียนนะครับ จากนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนสามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือกดออกไปนะครับ ค้นหาดูนะครับ แอปพลิเคชันนะครับ Meet นะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นไอคอนนะครับ มีรูปกล้องนะครับ สีเขียวนะครับ กดเข้าไปนะครับ นะครับ เมื่อนักเรียนเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วนะครับ ให้นักเรียนกดต่อไปไปเลยครับ กดอนุญาต อนุญาต นะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนไปที่เพิ่มบัญชีนะครับ หรือถ้านักเรียนล็อกอินอีเมลเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ไม่จำเป็นต้องมาเพิ่มบัญชีนะครับ สามารถติ๊กเลือกอีเมลของนักเรียนได้เลยนะครับ กรอกรหัสผ่านของโทรศัพท์นะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ระบบนะครับ ขึ้นหน้าล็อกอินนะครับ การเข้าใช้งานนะครับ ของบัญชี Google นะครับ ให้นักเรียนกรอกอีเมล ที่คุณครูนะครับ แจกให้กับนักเรียนไปเลยนะครับ อีเมลของโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับ เมื่อกรอก อีเมลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียนกดถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้นักเรียนกรอกรหัสผ่านนะครับ เมื่อนักเรียนกรอกรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนกดถัดไปเลยครับ นะครับ กดถัดไปเสร็จเลือกกดฉันยอมรับนะครับด้านล่างสุดเลยนะครับกดไปเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำการเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะมีอีเมลของเรา ขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับก็กดเลือกอีเมลของเราไปเลยครับ โอเค นะครับ ตอนนี้นะครับก็ เข้าสู่นะครับแอปพลิเคชัน Meet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตนะครับจะเห็นนะฮะหน้าของตัวเองนะครับเพราะตอนนี้เราเปิดกล้องอยู่นะครับกล้องโทรศัพท์นะครับโอเคนะครับ เราสามารถกดปิดโทรศัพท์ได้อ่ากดปิดกล้องของโทรศัพท์ได้นะครับ โดยการคลิกที่รูปกล้องตรงนี้เลยนะครับ อ่าข้างล่างตรงนี้นะครับก็ปิดกล้องนะครับ นักเรียนสามารถปิดเปิดกล้องได้นะครับปิดเสียงได้นะครับตรงนี้นะครับ คล้ายๆกับการใช้งานนะครับ ใน คอมพิวเตอร์นะครับตอนนี้เรายังไม่เริ่มการประชุมนะครับเราแค่ล็อกอินเข้ามาเฉยๆนะครับแล้วก็กดออกไปก่อนนะครับจากนั้น เมื่อเราจะใช้โทรศัพท์ของเราเนี่ยเข้าไปเรียนออนไลน์ใน ระบบของโรงเรียนนะครับในเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับคือเว็บ ซี อาร์ เอ็ม เอส ทู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ให้นักเรียนนะครับเข้าไปที่เบราว์เซอร์ในโทรศัพท์นะครับ Google Chrome นะครับเปิดขึ้นมาเลย จากนั้นกดบวกขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ พิมพ์เว็บไซต์เข้าไปครับเว็บของโรงเรียนครับ ซี อาร์ เอ็ม เอส ทู นะครับ เอ ซี ดอท ที เอช นะครับแล้วกดต่อไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เข้ามาสู่หน้าตาของเว็บไซต์ของโรงเรียนเราแล้วนะครับ เหมือนในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่คุณครูได้สอนเข้าสู่ระบบออนไลน์แล้วนะครับนักเรียนก็เข้าไปเลยครับกดคลิกตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับให้นักเรียนเลือกชั้นเรียนนะครับ ครูจะยกตัวอย่างชั้นป สี่ นะครับปุ๊บกดเข้าไปเลยนะครับ ให้นักเรียนเลือก นะครับ เมนูเรียนออนไลน์ ซี อาร์ เอส ทู นะครับกดเข้าไป จากนั้นเลือกวันเวลานะครับตามตารางเรียนของเราไปเลยแล้วก็เวลานะครับเราต้องดูเวลาด้วยนะครับว่าคุณครูนะครับจะเริ่มสอนสดเนี่ยเวลากี่โมงนะครับ โอเคนะครับ ยกตัวอย่างวันจันทร์นะครับกดเข้าไปเลยนะครับสมมุติถึงเวลาเรียนแล้วนะครับ นักเรียนก็ วันจันทร์มีแค่วิชาภาษาไทย นะครับ เวลาเก้าโมงถึงสิบโมงนะครับก็ กดเข้าไปที่ภาษาไทยเลยนะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ ระบบก็ จะเข้าสู่หน้า Meet เลยนะครับ นักเรียนก็แค่กดเข้าร่วมประชุมนะครับ กดไปเลยครับ ตรงด้านล่างด้านล่างครับ กดเลยนะครับปุ๊บ การอัดหน้าจอบันทึกกำลังบันทึกดังนั้น Meet ไม่สามารถบันทึกได้ชั่วคราว นะครับ ตกลงอ่า นะครับ ระบบมันแจ้งเตือนว่า สามารถไม่บันทึกได้ชั่วคราวนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ วิธีการเข้าเรียนออนไลน์แบบ ใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ในระบบของ Android นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ